ไอ้บราวนี่อร่อยไหมบราวนี่ป้าโบเป็นไง อร่อยเหมือนเดิมมะกินพูดด้วย
อืมพูดไม่
อร่อย
อร่อย
ได้เดี๋ยวเขาเห็นที่ฟัน
เดี๋ยวฟันดำมาเหรอ ตำรวจจับอะเหรอ
ดำแล้วเนี่ย
ดำแล้ว หาถ้าไม่ดีหน้าฟิล์มหลุดหมดแล้ว ไม่ใช่สติกเกอร์นะมันหน้าฟิล์ม
สติ๊กเกอร์เหรอแก
ทำดีๆทำดี
อืมคือสติ๊กเกอร์เข้าไป อืม
ๆถ้าน้องบอกสติกเกอร์ บ้านี่
บราวนี่ป้าบอกอร่อย
กินไม่หมดไปใส่ตู้เย็นนะ มีอีกนะ
ไม่กล่องอ่ะ
เปล่ามีเป็นซอง
อืมเนี่ยเป็นซองๆแบบมีช็อกโกแลตชิพอ่ะ
ทิชชู่มั่ง
ๆอืม น่า
ทิช
เฮ้ยเรา
จะใช่
ชู่มั่ง
อยากกินแบบช็อกโกแลตชิพหนูชอบกินแบบแบบช็อกโกแลตชิพ
ทิชชู่ ทิชชู่ทิชชู่อืม
อืม
ไข่ข้าวไข่เจียวอะวันเนี้ย <laughs> ไข่เปล่า
มีแฟนหนุ่มขายข้าวไข่เจียวแล้วด้วย อร่อย